La cara.
ก็สวัสดีพี่น้องนะครับทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ Channel เด็กหนองทองหลางนะครับ มื้อนี้อยู่กับผมคือเก่าครับอาทิตย์คนเก่า มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเครื่องยกมันนะครับ เครื่องยกมันนะครับขึ้นรถครับยกได้ สูงเติบอยู่ครับนี่ อาจจะว่าไทยแกมลาวไว้นะครับ มื้อนี้ออกงานแพ็คคู่ครับมากับอ้าย <laughs> ปลาเดือนครับปลาเดือน <laughs> ไอ้ผมเป็นคนขับครับนี่ หนาเงาจอดอยู่ข้างทางครับไม่ได้เอาเขามา มันเป็นดินนอกนะครับบ่กล้าเอารถเขามา <laughs> ก็เลยเอาไถถอยเอาครับ ใกล้จะเต็มแล้วครับนี่ รถแรงงานไปหลายครับอันนี้ เบิ้งครับเดี๋ยวพาไปเบิ้ง มุมด้านหลังรถนำเดี๋ยวพากันไปพี่น้องไปเบิ้งนะครับ เดี๋ยวเป็นหม่องปลดอยู่หม่องคัน คันโยกอยู่หม่องมือนะครับมือคนขับนี่ ต่อคันโยกปล่อยดำนะครับ <laughs> เดี๋ยวรถแรงงานคนไปหลายครับนี่ เฮ็ดหน่อยๆก็ได้ใกล้เต็มรถแล้วครับยังมันหอดเที่ยงอยู่ ทั้งเก็บทั้งคอนแม่นำ ฝากกดติดตามช่องเด็กหนองทองหลางด้วยครับ ทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆครับผม ตอนนี้ก็รถเจ้าของนะครับออกงานแพ็คคู่ นี่ครับพ่อผมครับ <laughs> เป็นมาเฮือน พะแยงนี่ก็เอาเป็นพะแยง แน่คือดับเหรอ <laughs> โอ้ย อืม นี่ครับอัน มันหนักแฮงครับอันตรายอยู่เด้ครับนี่ ก็ใช้ความระมัดระวังเอาครับ มันปีนคู่มันนะครับ หลอมันบ่เกินกันเหมือนนี่ อืม <laughs> เดี๋ยวพะแยงก็เป็นพะแยงคูณเมตรหาสิบคูณสองเมตรนะครับ เฮ็ดเป็นด่านอันนี้ เย็บเองครับพะแยงครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง มุมหน้ารถนะครับ มุมทั้งรถ ครับขึ้นมาทั้งรถแล้วครับ ใกล้ๆจะเต็มรถละ ถือว่าหลายอยู่ครับนี่ แป๊บเดียวใกล้จะเต็มรถแล้วครับ มันถือว่าหัวดีอยู่ครับนี่แต่ก็บ่ดีเท่าปีกายนะครับ มารับจ้างมันเพิ่นครับ มาออกงาน เบิ่งครับ เนี่ยครับบ่ต้องใส่คนปลดครับ ครับปกติมันจะอันนี้พอดีนะครับแต่ตัวนี้มันเริ่มลายแล้ว มันก็เลยค่า มื้อนี้แดดก็บ่ฮ้อนปานใดพี่น้อง <laughs> แต่คนก็เมื่อยครับ <laughs> ปีนขึ้นรถแล้วครับมันเมื่อย <laughs> โอ้ย ใกล้จะเต็มรถแล้วครับ มื้อนี้พาหน้าเงาออกงานครับ ป้ายไฟอิหยังก็ถอดออกล่ะ เดี๋ยวเขาให้เพิ่นบ่ได้ <laughs> งายางหลายแฮงพี่น้องข้างนี้ เดี๋ยวพาอีกเบิ่งอีกเที่ยวนะครับ ผมสิลงไปเก็บมันนำเพิ่นล่ะ กลไกการทำงานนะครับ ตัวนี้ ก็ไปจ้างเพิ่นเฮ็ดนะครับ เครื่องยกมันนะครับ แต่ใส่ปั๊ม control เดิมนะครับ ปั๊ม control ยกใบมีดนะครับ มาเปลี่ยนออกมาใส่แนวยกมันแทนนะครับ คานใบมีดล่างก็เอาเหล็กยึดไว้เลยครับ เหล็กยึดขัดน็อตไว้เลยครับบ่ให้มันติงไหนนะครับ เอาปั๊มตัวนั้นมาเฮ็ดเป็นแนวยกมันนะครับ ต่อมาถึงเอา เป็นปั๊มเดิมนะครับ ปั๊มเดิมคอนโซลใบมีดเดิมนะครับ ปกติมันบ่ติดหรอกครับ แต่ตัวนี้มันเริ่มหลายแล้วครับ มันก็เลยค่า ถามมันหน่อยๆก็ถิ่มลงเลยนะครับ ก็ถอยออกได้เลย ครับ เป็นคันโยกอยู่หม่องมือนะครับ มือคนขับมัน มันจะมาปลดสลักข้างเทิงครับ เป็นสายสลิงขึ้นมานะครับ ต่อขึ้นมา เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้กันนะครับ เดี๋ยวมีอิหยังก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเด็กหนองทองหลางกันด้วยครับ มื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับ
Sorry ass D J.